ลงเรือนะครับ นี้เรา มาจากอ่าวท่าเรืออ่าวน้ำเมานะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เห็นเล็กๆนะครับ เรือมา ก็อันนี้จะเป็นท่าเทียบเรือ แต่นี้จะเป็น เอ่อ ท่านะครับ รถไถขนของไปโรงแรมไร่เบรีสอร์ทนะครับ อันนี้เป็นของโรงแรม นะครับ จะลงเรือนะครับ ปุ๊บ นี่เป็นขนกระเป๋ามาเลย ข้างหน้าจะเป็นรถไถ รถไถ
แม่หล่นตรงนี้แม่ไม่จมนะให้แม่เชื่อหนูไหม
ทำไมอ่ะ
มันตื้น <laughs> มันจมไม่ได้
นึกว่ามีห่วงยางรอง มีห่วงยางส่วนตัว ผมก็มีเนี่ยห่วงยางส่วนตัว
ไม่ถึงใครได้ยังไง ไหนในนี้ดอกนี่ เอาเอ๋
นะ
นะถ้าไม่แข็งแรงจริงปีนไม่ได้นะน่ะ
ใช่